กลับมาต่อ พอดีเน็ตผมโดนตัด ในเครื่องเมื่อกี้ผมโดนตัด น้องคนนี้ก็ยังนั่งรออยู่
รอนานครับคนเยอะเขาบอกคนเยอะ
นี่ลงทางนี้ลงทางนี้ ก็ในเพจเน็ตผมโดนตัดนะครับ เดี๋ยว เรื่องนี้ นะครับจะพาทีมงานไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.โชคชัย เคส จราจรสน.โชคชัยนะครับ ยึดรถ ยึดกุญแจแล้วก็บังคับให้ไปจ่ายที่สน.นะครับทั้งที่อำนาจไม่มีนะ อำนาจตำรวจจราจรไม่มีบังคับให้เขาไปจ่ายทันทีนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีอำนาจยึดกุญแจไม่มีอำนาจยึดรถพรบจราจรไม่มีนะครับ อย่าไปหาทำนะครับ ฝากตำรวจจราจรทุกนายทั่วประเทศ อย่าเอาจราจรสน.โชคชัยเป็นตัวอย่างนะอย่านะครับ ถ้าเจอที่ไหนเดี๋ยวพวกผมจะร้องเรียนให้ดูนะเคสของผู้หมวดกับนายดาบนี่เดี๋ยวผมจะร้องเรียนให้ดูนะครับ ส่วนผมจะไปร้องเรียนที่ไหนมันเป็นสิทธิ์ของผม ผมจะร้องเรียนที่จเรก็ได้ผมจะร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องไปสน.โชคชัย เพราะขนาดตำรวจจราจรสน.โชคชัยมาปฏิบัติหน้าที่แท้ๆผู้กำกับยังไม่ดูแลเลย แล้วถ้าให้ผมไปร้องเรียนที่สน.โชคชัยมันจะคืบหน้าไหม ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะฉะนั้นผมจะไปร้องที่จเร ผมจะไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผมไม่จำเป็นต้องไปสน.โชคชัยเพราะสน.โชคชัยไม่มีความเป็นธรรมให้กับประชาชนนะครับ บังคับขู่เข็นพรบจราจรนะครับเขียนใบสั่ง 4-5 ข้อหา จราจรเป็นคนออก นะแทนที่จะมีดุลพินิจ ว่ากล่าวตักเตือนหรือปรับข้อหาเดียวที่มันหนักสุด แค่นั้นเขาก็ขอบคุณท่านแล้ว แต่ไม่ใช่จราจรสน.โชคชัยนะครับไม่ใช่นะ จราจรสน.โชคชัยมีกี่ข้อหาใส่หมดนะครับใส่ให้หมดทุกข้อหาไม่ว่าข้อหาอะไรก็ช่างเท่าที่คิดได้นะครับ คิดได้ข้อหาอะไรก็ใส่ข้อหานั้นนี่ ที่พักผ่อนหย่อนใจห้องแอร์อย่างดีนี่ มีตู้มีห้อง เรียบร้อยอย่างดีนะครับเพื่ออะไรครับ ไม่ได้เพื่ออำนวยความสะดวกนะ เพื่อ จับปรับ ให้ไปเปลี่ยนให้ไปจ่ายค่าปรับแล้วก็กลับมาเอารถ จับเสร็จเอารถมาล็อกไว้นี่โซ่เห็นไหมเห็นโซ่ไหม เอารถมาล็อกไว้รอให้ไปจ่ายค่าปรับเสร็จแล้วถึงจะปลดโซ่ให้ ทั้งที่ มันเป็นความผิดลหุโทษ เป็นพรบจราจร ไม่มีใบขับขี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่มีกระจก มันเป็นความผิดลหุโทษ แต่จราจรสน.โชคชัยกลับใช้อำนาจเกินหน้าที่ตัวเองเท่าที่มีนะครับ ยึดกุญแจรถ ล็อกล้อ เพื่อให้ไปจ่ายค่าปรับ
ตำรวจจราจรจอดบนฟุตบาทได้เขาบอกเขามีหน้าที่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาพูดหลายๆอยู่เขามีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่จอดบนฟุตบาทได้ไปทำไม
นี่ นะครับ ล็อกล้อไว้เลย การที่จะมาปลดล็อกได้ต้องไปจ่ายค่าปรับเท่านั้นถึงจะปลดล็อกให้นะครับต้องจ่ายค่าปรับเท่านั้นถึงจะปลดล็อกให้นี่ สุดยอดไหมครับ รถเหล่านี้คือรอไปจ่ายค่าปรับแล้วเอาใบเสร็จมาถึงจะปลดล็อกให้ นายดาบเป็นคนถือกุญแจล็อกล้อนะครับนายดาบคนเมื่อกี้แหละเป็นคนถือกุญแจล็อกล้อ น้องคนนี้นั่งนานแล้วนั่งเป็นชั่วโมงแล้ว เพราะแฟนเขาไปจ่ายค่าปรับ คนที่ไปจ่ายค่าปรับบอกว่าที่สน.โชคชัยคนรอจ่ายค่าปรับเต็มเลย นะ เต็มเลยสน.อยู่ตรงไหนครับ
ที่ไหนใกล้ๆเอง ตรงเลยตลาดโชคชัยสี่เลยตรงหน้าตลาดโชคชัยสี่เลย
รถน้าจอดอยู่ไหน รถน้าออกทางนู้นได้ไหม
ได้
ป้าเดี๋ยวพี่ออกไปหน่อย พาพี่ไปสน.โชคชัยหน่อย ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่สน.โชคชัยเดี๋ยวไปเจอกันที่สน.โชคชัยนะครับ ไปคุยกับ สารวัตรจราจรที่สน.โชคชัย การยึดรถเนี่ยนะครับถ้าเกิดน้องเขาไม่พร้อมยกตัวอย่างเช่นเขาไม่มีเงินนะ เขาไม่มีเงินและถามว่ารถเขาต้องใช้งานแต่ตำรวจยึดรถเขาไว้ล็อกล้อเขาไว้แล้วเขาจะทำยังไง เขาเดือดร้อน ทั้งที่จะให้รถเขาไปแล้วเอาใบสั่ง เขาไปทำงานหาเงินได้ภายใน7 วันเขาเอาใบสั่งนั้นไปชำระที่ไหนก็ได้แต่ตำรวจจราจรที่นี่ นะตำรวจจราจรสน.โชคชัยไม่ทำตามนะครับ จุดประสงค์หลักคือออกใบสั่งแล้วต้องไปจ่ายตังค์ถึงจะได้รถคืนเดี๋ยวผมจะไปคุยกับสารวัตรจราจรที่สน.โชคชัยไปเจอกันที่นู่นสวัสดีครับ